สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโต๋เต๋วิถีชาวบ้านนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือพริกอีกแล้วนะครับพริกต้นนี้ที่ผมเคยถ่ายให้ดูเนาะ เกิดที่หน้าบริษัทนะครับเขาเกิดขึ้นเองนะครับตอนนี้ สุกเยอะมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่รู้ว่าชุดนี้จะได้กี่เม็ดเนาะ เดี๋ยวเราเก็บตากดีกว่าครับเพื่อนๆไว้ทำพริกแห้งกินเนาะ เก็บก่อนนะครับ ดกจริงๆครับ 5 6 7 8 9 2 5 20 21 2 23 23 เม็ดนะครับเพื่อนๆชุดนี้ ได้ถึง23 เม็ดเลยครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนตากของผมดีกว่า ดูนะครับนี่ครับพริก ย้ำว่าอยู่นอกบริษัทนะครับ เนี่ยถนนนะครับ พริกที่ก็เกิดขึ้นเองนะครับ หลงเกิดขึ้นเองเนาะเราก็ได้ผลประโยชน์ไปนะครับ เก็บหลายชุดแล้วนะครับสำหรับพริก น่าจะใครกินแล้วก็มาโยนทิ้งเนาะเพื่อนๆเนาะก็เลยเกิดเป็นต้น เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนตากดีกว่าครับ ได้23 เม็ดนะเพื่อนๆผมใส่ถุงหูหิ้วเลย มัดปากหลวมๆไว้นะครับ วางไว้กลางแดดแบบนี้แหละ เดี๋ยวแห้งแล้วค่อยเอากลับบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ง่ายดีขี้เกียจเก็บทุกวันนะครับผมก็เลย ตากแบบนี้หรือไม่ก็ใส่ขวดน้ำดื่มก็ได้นะครับก็จะแห้งเหมือนกันนะ เนี่ยง่ายๆเลยครับการตากพริกของผมขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็ ที่แวะมาเติมแรงใจนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเที่ยวนะครับผม สำหรับคลิปนี้โต๋เต๋ขอตัวลาไปกับพริกที่ตากนี่นะครับ เนาะ ตากไว้งี้แหละ เพื่อนๆไม่ต้องไปเก็บหรอกนะ บ๊ายบายครับผม